เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ ฉันก็ไม่เข้าใจ เพราะตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ก็แสนไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่อะแต่เราก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ของสวิส แต่เมืองไทยนี่ โอ้โห บรรพบุรุษ เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย เรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ ไม่รู้ว่าใครมาจากไหนและเป็นความคิดที่แปลกประหลาด อย่างที่อเมริกาถามไปเขาก็สอนประวัติศาสตร์ สอนประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขาที่ไหนประเทศไหนเขาก็สอนกันแต่ประเทศไทยไม่มี ไม่ทราบว่าแผ่นดินนี้มันรอดมาอยู่จนบัดนี้เพราะใคร หรือว่ายังไงกัน
ผมขอใช้คำพูดแบบธรรมดานะ เพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายๆ ทุกคนได้ฟังคลิปวิดีโอที่ว่า พระราชินีสิริกิติ์พูดว่าทำไมกระทรวงศึกษาธิการยกเลิกการเรียนประวัติศาสตร์ กระทรวงศึกษาธิการไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ เหตุผลง่ายๆครับ พวกนักการเมืองต้องการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ประเทศไทยทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าประเทศชาติประเทศไทยเราตั้งแต่สมัยโบราณมา และพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำในการรวบรวมแผ่นดิน พระมหากษัตริย์เป็นผู้นำในการสร้างชาติสร้างแผ่นดินให้เราอยู่มาถึงทุกวันนี้ แต่นักการเมืองมันต้องการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ให้ทุกคนให้คนไทยรุ่นใหม่เข้าใจว่า นักการเมืองเป็นคนสร้างชาติสร้างแผ่นดินสร้างประเทศ พวกนักการเมืองตัวนักการเมืองต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองมีความสำคัญขึ้นมา พวกนักการเมืองไม่ต้องการให้คนรุ่นใหม่ เยาวชนคนต่อไป รู้ว่าพระมหากษัตริย์เป็นคนสร้างชาติสร้างแผ่นดิน